ถ้าผู้หญิงไทยรู้จักหนึ่งสิ่งนี้ลดการตุยจากมะเร็งปากมดลูกตลอดชีวิต ทั่วโลกเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกเนี่ยราวๆ สามแสนสี่หมื่นสองพัน คนต่อปี เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของผู้หญิงไทยเลยรองจากมะเร็งเต้านม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พบสาเหตุว่ามันเกิดจากเชื้อ เอช พี วี Human Papilloma Virus ติดได้ทางเพศสัมพันธ์และการสัมผัส เมื่อเราติดแล้วร่างกายเราสามารถขจัดเชื้อและหายเองได้ภายใน หก เดือนถึง สอง ปี แต่ถ้า สอง ปีไม่หายนั่นแหละเป็นจุดตั้งต้นเลยของการเกิดมะเร็งปากมดลูกและเสียชีวิตในที่สุด ถ้าเราป้องกันให้เราเนี่ยไม่ติดเชื้อ เอช พี วี ได้ เท่ากับว่าลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็งปากมดลูกตลอดชีวิตเช่นกันค่ะ
เซิร์ฟ อาหารเสริมภูมิกำจัดเชื้อ และป้องกัน เอช พี วี ได้จริง ด้วยแปดสารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับเฉพาะ เอช พี วี เท่านั้น สารสกัดจากทับทิม ทุเรียนเทศ สารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว อี จี ซี จี สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และโปรไบโอติกที่จำเป็นต่อผู้หญิงทั้งสองชนิด แลคโตบาซิลลัสแลมโนซัส และแลคโตบาซิลลัสคริสพาตัส วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกัน อย่างวิตามิน บี สิบสอง และโฟลิก เซิร์ฟ ดูแลครบ สาม ด่านกำจัดเชื้อ เอช พี วี เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เร่งกำจัดเชื้อ เอช พี วี ฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ลดโอกาสการตรวจพบเชื้อ เอช พี วี เซิร์ฟ ใช้เทคโนโลยี Delay Release Capsule ช่วยป้องกันสารสำคัญจากกรดในกระเพาะอาหาร ไม่ไวต่อความชื้น เพื่อให้ออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปลอดภัยทานต่อเนื่องได้ ไม่มีผลข้างเคียง ด่วน เซ็ตสุดคุ้ม หก เดือน หวังผลกำจัดเชื้อได้จริงตามงานวิจัย สิบสอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง
เฉลี่ยกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งด่วนส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์